ค่ำคืนรัตติกาล
เร็วเข้าพวกเราจะต้องไปช่วยผู้คนนะ
ได้เลยซูเปอร์เกิร์ลกรีนแลนเทิร์นจะต้องรีบไปแล้ว
มาแล้วเข้าแบทแมนรีบไปก่อนเร็วเข้า
ไม่ต้องกลัวเลยรถของฉันน่ะดีที่สุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ดูเหมือนว่าล้อของกรีนแลนเทิร์นจะหลุดนะ
อ๋อใช่แล้วล้อของฉันน่ะมันหลุดออกมาได้
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ล้อของรถกรีนแลนเทิร์นหลุดแล้วที่สำคัญนะล้อรถของแบทแมนก็หลุดเหมือนกัน
หลุดได้ยังไงกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนแบทแมนลงมาก่อนเร็วเข้า
มีอะไรเหรอ
คือว่าตอนนี้เมื่อกี้นี่นะล้อรถของพวกนายหลุดออกไป
หลุดอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วหลุดออกไปเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่พี่ฝนนี่คือซุปเปอร์เกิร์ล
ใช่แล้วซูเปอร์เกิร์ลลืมโทษที
เดี๋ยวก่อนว่าหนึ่งเรียกว่าสอง ว่าหนึ่งเรียกว่าสองกอกก
ตอนนี้ไม่มีงาน
เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่มีงานอ่ะ
ผู้บรรยายเขาบอกว่าไม่มีงานอ่ะ
ไม่มีงานได้ไงนายบอกว่าที่เมือง Brookhaven นะเขาบอกว่ามีเหล่าร้ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเลยเรียกเรามา
งั้นเราไปดูที่หน้าสถานีตำรวจกันดีกว่า
ไปดูที่หน้าสถานีตำรวจเหรอ
เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ
มาแล้วเข้ากรีนแลนเทิร์นขับรถไปเลย
ไปแล้วนะจับไว้ดีๆล่ะซูเปอร์เกิร์ล
จับไว้แล้วเรียบร้อยโอ้โหื
อ ม
ยกล้อไปแล้วพวกเรา
นี่นี่เลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแบทแมนนายอยู่ไหน
เลยแล้วเลยแล้วสถานีตำรวจอยู่ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โห รถของกรีนแลนเทิร์นเมื่อกี้ล้อหลุดอีกแล้วพวกเรา
ล้อหลุดอย่างนั้นเหรอซูเปอร์เกิร์ล
ใช่แล้วล้อหลุดเมื่อตะกี้นี่
ล้อหลุดได้ยังไงกัน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนจอดรถตรงนี้ก่อนเร็วเข้า
ไม่มีตำรวจเลยอ่ะ
ทำไมไม่มีตำรวจน่ะ
เรามาผิดเมืองหรือเปล่า
เราจะมาผิดเมืองได้ไงได้รับแจ้งข่าวขอความช่วยเหลือมาจากเมือง Brookhaven น่ะ
ใช่แล้วฉันได้รับวิทยุสื่อสารจากเมือง Brookhaven เหมือนกัน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันขอดูความปลอดภัยในเมืองนี้ก่อนก็แล้วกัน ดูท่าทางในเมืองนี้ผู้คนหายไปไหนกันหมด
อืมฉันคิดว่าคนน่าจะปลอดภัยดีก็เลยนอนอยู่บ้านกันหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผู้คนปลอดภัยดีเลยนอนอยู่บ้านงั้นเหรอ
ใช่แล้วเหมือนกับสบายเกินไปไม่มีเหตุด่วนเหตุร้ายก็เลยนอนอยู่บ้านกันเฉย
นอนอยู่บ้านงั้นเอาอย่างนี้แสดงว่าที่นี่ปลอดภัยดีเราก็กลับฐานทัพของพวกเรากันดีกว่า
งั้นก็ขึ้นมาได้เลย
มาแล้วเข้าซุปเปอร์เกิร์ลแล้วก็กรีนแลนเทิร์นเดี๋ยวก่อนกรีนแลนเทิร์นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
ๆเมื่อกี้ฉันลองกดปุ่มเหาะดู
เดี๋ยวก่อนรถมอเตอร์ไซค์บินได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะฐานทัพเรายังไม่ได้เปิดเลยที่เนี่ย
จริงเหรอ
สาขาที่นี่ยังไม่มีอ่ะ
สาขาที่เมือง Brookhaven ยังไม่มีงั้นเหรอ
ก็ยังไม่มีอะดิ
งั้นเอาอย่างนี้สงสัยเราจะต้องตั้งสาขาที่นี่ก่อนแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหกรีนแลนเทิร์นยกล้อมาแล้ว
ว่าแต่ว่าสาขานี้จะตั้งตรงไหนเดีย
สาขานี้พวกเราจะต้องสร้างบ้านของซูเปอร์ฮีโร่ไว้แถวแถวนี้กันดีกว่าพวกเรา
งั้นฉันจองฝั่งนู้นนะ
อ่ะได้เลยได้เลยแบทแมน นายใช่แบทแมนหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละฉันคือแบทปุ๊กปิ๊ก
เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแบทปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอ
ใช่แล้วแบทปุ๊กปิ๊กคู่แข่งแบทแมน
งั้นเอาอย่างนี้นะฉันขอตั้งบ้านของซูเปอร์ฮีโร่ได้ข่าวมาว่าเขามีบ้านมาใหม่
บ้านมาใหม่อยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ข้างล่างนี่เลยเอาล่ะนะจะสร้างบ้านแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เหมือนอะไรบางอย่างตกลงไปข้างล่างบ้าน
เมื่อกี้ฉันเอารถไปจอดน่ะ
เดี๋ยวก่อนแบทปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนแล้ว
พอดีรถฉันติดอยู่ข้างล่างฉันเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
รถติดอยู่ข้างล่างกลับมาใหม่อยู่ไหนล่ะแบทปุ๊กปิ๊ก
มาแล้ว
โอ้โหดูสิดูท่าทางแบทปุ๊กปิ๊กของเราจะลอดผ่านมาได้อย่างสบายๆนะ
แล้วรถของแบทปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
หล่นอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้ฉันขับเข้ามาเร็วเกินไปหน่อย
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนสีบ้านซูเปอร์ฮีโร่ให้เป็นซูเปอร์เกิร์ลพี่ฝนก่อนก็แล้วกัน
อยู่ไหนเนี่ยพี่ฝน
อยู่นี่มาแล้วโอ้โหเปลี่ยนสีบ้านได้ด้วยอย่างเท่
เหมือนกับว่าจะเป็นฐานทัพลับอย่างดีเลยเนี่ย
ฐานทัพลับงั้นเหรอ
ดูสิมีข้างล่างมีนี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีฐานทัพข้างล่างอ่ะแล้วก็มีตู้ทดลองด้วย
แสดงว่าที่นี่จะต้องเป็นความลับแน่นอนเลยนะเนี่ย
ทางนี้แล้วเข้าทุกคน
เดี๋ยวฉันขอส่งสัญญาณไปหาหัวหน้าของเราก่อนแล้วกันว่าตอนนี้เรามาตั้งสาขาที่เมือง Brookhaven สำเร็จแล้ว
ฉันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวฉันเปิดให้ <laughs> เดี๋ยวก่อนเก็บรถเข้ามาในบ้านก่อนเร็วเข้า
ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวขับรถเข้ามาเก็บไว้ในบ้านก่อน
มาแล้วแบทปุ๊กปิ๊กเข้ามาจอดรถด้านใน
กำลังถอยรถอยู่รอแป๊บหนึ่ง
มาเลยมาเลยเข้ามาเลยด้านในว่างๆอยู่
เอาหลบหลบหลบทุกคน
โอ้โหรถกรีนแลนเทิร์นเหาะได้สุดยอดไปเลย
ใช่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของกรีนแลนเทิร์นเนี่ยลอยได้ด้วยนะ
มาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องนี่ก่อนปิดฐานทัพเดี๋ยวใครรู้
รู้ว่า
รู้ว่าว่าเรามาตั้งฐานทัพอยู่ที่เมือง Brookhaven
โหดูนี่ดิ
ดูอะไรงั้นเหรอ
เครื่องคอมพิวเตอร์
โอ้เครื่องคอมพิวเตอร์ mainframe อย่างหรู
งดูจอดิจอเขาเป็นกระจกด้วยแฮะ
ดีชะมัดเลยงั้นเอาอย่างนี้นะสงสัยฐานทัพที่นี่น่าจะเป็นฐานทัพใหม่เราจะต้องออกสำรวจ
เดี๋ยวพี่เอกขอกดคอมพิวเตอร์ดูก่อนนะ
เราจะต้องออกสำรวจดูท่าทางน่าจะต้องมีหลายชั้น
จอเป็นโฮโลแกรมอ่ะไม่ใช่กระจกพี่ฝน
มาทางนี้แล้วเข้าแถวนี้น่าจะมีหลายชั้นนั่นไงข้างล่าง
ข้างล่างใช่แล้วข้างล่างพี่เอกเดินเข้ามาเห็นก่อนเลยว่ามีข้างล่างอ่ะ
นี่ไงบันได
ข้างล่างนี่อะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหมีจอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
นั่นตู้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงตู้อะไรต้องห้าตู้เนี่ย
ตู้อะไรงั้นเหรอ ลองเปิดดูดีไหมอ่ะ
ข้างในก็เข้ามาได้ด้วยนะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ ไหนอ่ะเปิดดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ
เอออะไรเดี๋ยวก่อน
โอ้เฮ้ย
เออนี่คืออะไรนะพวกเรา
น่าจะเป็นเครื่องชาร์จชุดของพวกไอรอนแมนเขาอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเครื่องเพิ่มพลังให้กับซูเปอร์ฮีโร่งั้นเหรอ
ใช่แล้วเอามาชาร์จเนี่ยมาชาร์จเหมือนโทรศัพท์อะ
อ๋อนี่ไง ฉันก็ชาร์จพลังได้เหมือนกันสุดยอดไปเลย
เราต้องยืนอยู่อย่างนี้จริงเหรอ
ใช่เราจะต้องยืนชาร์จพลังอยู่แบบนี้อย่างเท่
แล้วเรามาใส่ชาร์จตอนนอนไม่ได้เหรอเนี่ย
ดูท่าทางจะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่เท่
ยืนแบบนี้มันเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องออกสำรวจ เดี๋ยวก่อนฉันเจอปุ่มอะไรบางอย่าง
ปุ่มอะไรพี่ฝน
เจอปุ่มอะไรบางอย่างที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะ
มีปุ่มที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถ้ากดดูจะเป็นยังไงนะพวกเรา
ลองกดดูดิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่อะไรกันเนี่ย
โอ้โหนี่เหมือนตู้โชว์เลย
สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้นะตอนนี้เราจะต้องออกตามหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้เป็นความลับ
ตามหาอะไรบางอย่างอะ
เขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นความลับอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
ข้างล่างนั้นเหมือนจะเป็นห้องแปลกๆอยู่ห้องนึงนะ
ห้องแปลกๆงั้นเหรอ
ไม่มีบันไดลงไปด้วย
ไม่มีบันได แล้วทำไง
เราก็ลงลิฟต์ไงพี่ฝน
ลงลิฟต์ไหนอะ
นั่นไงลงลิฟต์นั่นไง
ลงลิฟต์เนี่ยเหรอ
ลองขึ้นไปดูกันดีกว่า
กดลงไปไม่ได้แล้วเปล่าล่ะ
เอาทำไมกดลงไปไม่ได้อะ
ลองกดขึ้นดูก่อน
กดลงไม่ได้ก็กดขึ้นเลย
กดขึ้นอ๋อขึ้นได้จริงด้วย
อ๋อข้างบนนี่เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห นี่คือ ห้องของพวกเรา
นี่คือห้องพักงั้นเหรอ
ห้องพักเหรอ
ห้องพักดูนี่ดิมีของครบเลย
โอ้โหดูนี่ใช่จริงๆเหมือนที่นายบอกมีทั้งอาหารมีทั้งที่นั่งที่นอนมีอะไรนะห้องครัวแล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่เลยกระจกติดกับสถานีตำรวจ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
ทำไมเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันกำลังคิดอยู่ว่า
คิดอยู่ว่า
ห้องนี้น่าจะบรรจุคนได้รวมๆแล้วก็สักสิบคนน่ะ
จริงเหรอปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวก่อน ในเมืองนี้ตอนเช้าก็ไม่มีใครอยู่แฮะ
แปลกมากเลยนะ
หรือว่าที่นี่จะมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
เขาอาจจะอพยพไปเมืองอื่นเพราะมีเหล่าร้ายก็ได้
จริงเหรอ
ฉันคิดว่าแบบนั้น
งั้นเอาอย่างนี้เราเป็นซูเปอร์ฮีโร่เราจะต้องปลอมตัวอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งก่อน <laughs> กรีนแลนเทิร์น
อืม
ตื่นได้แล้ว
บรรยากาศมันสงบสุขนอนต่ออีกหน่อยแล้วกัน
มาทางนี้แล้วเข้าฉันคิดว่าที่นี่น่าจะต้องมีความลับบางอย่างแอบซ่อนอยู่ข้างใต้
มีแค่ตรงนี้เท่านั้นแหละที่เป็นความลับอะ
ฉันคิดได้ว่าเราจะต้องกดลิฟต์ขึ้นไปแล้วก็ให้ลิฟต์ขึ้นไปเราลงมาแทน
แบบนี้งั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่างชอบกลเลยแฮะ
มีปุ่มอยู่ข้างกำแพงนะ
ปุ่มอยู่ข้างกำแพงนี่คือปุ่ม ปุ่มวาร์ปขึ้นมาด้านบน
ห้องอะไรจะกดแล้ววาร์ปขึ้นไปข้างบนได้
นี่ไงห้องนี้ไงกดวาร์ปขึ้นมาข้างบนได้
แล้วปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ปุ่มไหนอ่ะ
นี่ไงที่เนี่ย
ปุ่มนี้เหรอ
นี่เลยเนี่ย
ลองกดดู กดแล้ว
ฮะ
ฮะอะไรเดี๋ยวก่อน เจอห้องลับ
ช่วยด้วย
แบทปุ๊กปิ๊กได้ไหมนะ
ฉันโดนประตูหนีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนอ่ะ
ฉันลงมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกลับขึ้นไปใหม่
อ่ะได้เลยเดี๋ยวฉันรอด้านบนโอ้อะไรในนี้มีความลับของจริง
ตรงนี้คือตู้เซฟพี่ฝน
ตู้เซฟก็เหรอ
ต้องมีอะไรสำคัญอยู่ในนี้แน่นอน
โอ้สุดยอดไปเลยแล้วพี่ฝนเห็นปุ่มอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังด้วยพวกเรา
ปุ่มอะไรไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกจะลองเปิดตู้เซฟนี้ดู
อ่ะได้เดี๋ยวพี่ฝนกดปุ่มอันนี้เอาแล้วนะกดแล้วเอออะไรเป็นปุ่มวาร์ป
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เป็นปุ่มวาร์ปเปิดประตู แบทปุ๊กปิ๊กมาตอนไหนอ่ะ
ฉันปีนขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนั่นกรีนแลนเทิร์นพี่เอกทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
กำลังเปิดเนี่ยตู้เซฟเปิดไม่ได้
เปิดตู้เซฟเหรอ
นี่ไงกดรหัสอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะรหัสไม่ต้องกดก็ได้
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกเนี่ย
โอ้ต้องใช้รหัสจริงๆด้วย
เรียบร้อยได้แล้ว
โอ้ในที่สุดเราก็เจอความลับของบ้านซุปเปอร์ฮีโร่แล้วพวกเรา
เขามีเงินไว้ให้ซุปเปอร์ฮีโร่ใช้จ่ายด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีเงินไว้ใช้จ่ายไม่งั้นเราทำภารกิจไม่สำเร็จนะ
มันก็แหงอยู่แล้วซุปเปอร์ฮีโร่ก็ต้องกินไม่ใช่หรือไง
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้บ้านเมืองของ Brookhaven สงบสุขเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สงบสุขเกินไปฉันเลยไม่ได้โชว์ฝีมือเลย
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้เราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะ
อ้าวก็ขึ้นไปพักผ่อนไง
แล้วพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
อ๋อพี่เอกกดขึ้นมาก่อนแล้วอ่ะ
นี่ไงเราสามารถวาร์ปขึ้นมาด้านบนแบบนี้ได้ของจริงสุดยอดไปแล้วพวกเรา
โอ้โหตกใจ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
หืม
ฉันคิดว่าบ้านเราน่าจะไม่สงบสุขแล้ว
ก็ตกใจเรื่องนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วบ้านซูเปอร์ฮีโร่ไฟไหม้
ไฟไหม้ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยพวกเราที แย่แล้วทำยังไงดีตอนนี้บ้านซูเปอร์ฮีโร่ไฟไหม้
นี่ไงเอาไปกระบอกถังดับเพลิงไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะถังดับเพลิงวันนี้ดูท่าทางจะใช้ไม่ได้ต้องไปนี่เลยรถดับเพลิง
เดี๋ยวพี่เอกมานะ
ไปไหนอ่ะ
อ่ะแล้วพี่เอกไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเหมือนว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
นั่นคืออะไร
มันอยู่ชั้นสองรีบขึ้นมาเร็วเข้าพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกรีนแลนเทิร์นกรีนแลนเทิร์นไปเอานี่มาเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮลิคอปเตอร์ทหาร
เฮลิคอปเตอร์ทหารเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดับไฟเราจะต้องใช้อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าท่อน้ำดับเพลิง
บุ๊กปิ๊กเปิดน้ำให้หน่อย
แบทแมนปุ๊กปิ๊กแบทปุ๊กปิ๊กเปิดน้ำให้หน่อยเร็วเข้า
ฉันเปิดแล้วพี่ฝนต้องกดฉีดน้ำเองอ่ะ
ต้องกดปุ่มงั้นเหรอ
ฉีดน้ำก็ไปเลย
นี่ไงฉันฉีดน้ำเข้าไปในนี้แล้วเราจะต้องดับเพลิงให้ได้นะกรีนแลนเทิร์น
แย่แล้วพี่ฝน
แย่เรื่องล่ะ
กระจกกันกระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแย่แล้วทำไงดีทำไงดีพวกเรา
มันแข็งแรงเกินฉีดน้ำเข้าไปไม่ได้
แย่แล้วแย่แล้วเราฉีดน้ำดับเพลิงเข้าไปไม่ได้เราป้องกันบ้านซูเปอร์ฮีโร่ของเราเองไม่ได้ทำไงดี
ทำไงดีอ่ะโอ้โหระบบแข็งแรงเกินแต่ดันไฟไหม้จากข้างใน
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนมีอะไรบางอย่างคิดออกได้แล้ว
พี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงขึ้นไปใหม่
ขึ้นไปใหม่ทำไมเหรอ
ขึ้นไปใหม่เร็วเร็วเข้า
ขึ้นไปแล้วไงต่อ
กรีนแลนเทิร์นเห็นด้านบนหรือเปล่า
นี่ฉันนั่งกระเช้าเข้ามาฉันก็ฉีดไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่ถึงก็เหรอ
ฉีดเข้าไปไม่ได้เพราะว่าน้ำมันทะลุกระจกไม่ได้ไง
นั่นไงด้านบนฉันว่าฉันมองเห็นอะไรบางอย่างนี่
โอ้ด้านบนมีทางลงอยู่งั้นเหรอเนี่ย
ใช่มีช่องทางลงลงไปเลย
งั้น ลงเลยนะพี่ฝนนะ
ลงไปเลยเร็วเข้าเร็วเข้าบ้านซูเปอร์ฮีโร่ไฟจะไหม้หมดแล้ว
ฉีดน้ำเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ
แย่แล้ว
อะไรอ่ะ
แย่แล้ว
อ้าว
มันเป็นกระจก
ข้างบนก็เป็นกระจกกันกระสุนอีกโอ้โห
แย่แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องลงไปด้านล่าง
งั้นเราก็ต้องวิ่งเข้าไปข้างในอย่างเดียวแล้วสินะ
ใช่เราจะต้องวิ่งลงไปด้านล่างแล้วก็ไปดับไฟ
ถ้างั้นคงต้องเป็นกระบอกดับเพลิงละ
มาเร็วเข้าตามพี่ฝนมาเดี๋ยวพี่ฝนจะพานี่เลยพาไปดับไฟที่บ้านของซูเปอร์ฮีโร่
บ้านตัวเองชัดๆ
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนั่นนายทำอะไรอยู่
กำลังดับไฟอยู่เนี่ย
เดี๋ยวฉันลงไปช่วยนาย
มากระบอกดับเพลิงเนี่ยดีสุดแล้ว
มาเร็วเข้าลงมาทางนี้ นี่ทางนี้แล้วก็เข้าประตูหน้าบ้าน
มาแล้ว
นี่เลยขึ้นลิฟต์ไป
ขึ้นลิฟต์ไปด้วยเหรอ
ใช่ต้องขึ้นลิฟต์ไป
บันไดไม่มีเหรอ
บันไดไม่มี
อือหือ
นี่ไงมาแล้วเร็วเข้าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เราจะต้องปกป้องบ้านของตัวเอง
เดี๋ยวพี่เอกไปดับตรงห้องครัวกับห้องนั่งเล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้แย่แล้วทำไงดีบ้านซูเปอร์ฮีโร่ไฟไหม้
มาแล้วมาช่วยดับแล้ว
มาแล้วมาแล้วเรียบร้อย
ดับไฟหมดแล้ว
ค่อยยังชั่วหน่อยนะไม่งั้นแล้วก็บ้านของพวกเราจะต้องไม่เหลือแน่นอน
ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นวันนี้ซูเปอร์เกิร์ลพี่ฝน
แล้วก็แบทปุ๊กปิ๊ก
แล้วที่สำคัญอีกคนหนึ่งคือ
กรีนแลนเทิร์นพี่เอกไปไหนอะ
กรีนแลนเทิร์นพี่เอกอยู่หน้าบ้าน
มาหน้าบ้านแล้วเมื่อกี้หาอะไรกิน
สรุปว่าวันนี้พวกเราก็สามารถปกป้องบ้านของซูเปอร์ฮีโร่ได้สำเร็จแล้ว
ชัยโย